สวัสดีค่ะ ตอนนี้สาลี่นะคะ ก็มาอยู่กับน้องน้ำที่เป็นเจ้าของร้าน
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านเลยคะ
ร้านท้ายวังค่ะ
ร้านท้ายวังนะคะ อยู่ที่
อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
เขตพระนครอันนี้เปิดกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงเย็น
เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นนะคะ เพื่อนๆที่มาเที่ยวที่พระเอ่อที่พิพิธภัณฑ์หรือละแวกใกล้เคียงสนามหลวงเนี่ย สามารถแวะมาทานขนมอาหารขนม ตอนนี้มีเมนูพิเศษคืออะไรคะ
มีซาโมซ่าค่ะเป็นเซตพานาตะค่ะ
เซตพลันค่ะ ราคาก็คือพร้อม
พร้อมชาด้วย หกสิบเก้าบาท
ราคาถูกมากเมื่อกี้ ได้กินได้ทานลองทานแล้วนะคะ ซาโมซ่าเข้มข้นมากๆ อร่อยค่ะ แล้วก็ส่วนชาร้อนเนี่ย เราสามารถเลือกระดับความหวานได้ก็คือบอกน้องน้ำได้เลยว่า อยากต้องการหวานน้อยหวานปานกลางหรือว่าหวานปกตินะคะ ก็แจ้งที่น้องน้ำได้นะคะ ยังไงก็เพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้แถวเออสนามหลวงนะคะ ก็แวะเข้ามาทาน
พิพิธภัณฑ์พิพิธพิพิธภัณฑ์
แวะเข้ามาทานที่ครัวท้ายวังได้นะคะภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ได้เลยนะคะ อยู่ที่ร้านท้ายวังนะคะ ภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ตรงเขตพระนครนะคะ ก็อันนี้เอ่อสาลีก็สั่งเมนู ผัดไทยกุ้งสดนะคะ ดูสิคะ กุ้งตัวโตโตน่ากินมากเลย เห็นไหมคะ อืม เดี๋ยวมาชิมกันนะคะว่า เอ่อ รสชาติของนี้จะเป็นยังไง ส่วนอันนี้เป็นของเอ๋ค่ะ ก็จะเป็น กระเพราหมูสับไข่เจียวนะคะ ออเดอร์ของ นางโดยตรง ออเดอร์ของนางโดยตรงเลยนะคะ
ใช่ค่ะหิว
แล้วก็ของกินเล่นของเราก็คือวันนี้ก็ได้สั่งเป็นเครื่องดื่มเป็นชาร้อน นะคะ แล้วก็ กินคู่กับซาโมซ่า ก็ หิวแล้วค่ะ เดี๋ยว ขอ กินก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาต่อให้ฟังค่ะไปค่ะ ทางร้านมีทางลาดขึ้นลงสะดวกสบายปลอดภัยนะคะ ก็ ตอนนี้เราก็เข้าถึงร้าน ครัวท้ายวังแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยเดี๋ยวก่อน